เป็นท่อสแตนเลส เอ อาร์ นะครับงานบ้านเรานะครับ ตัวนี้บอกเลยไม่ใช่แท้ครับเป็นงานบ้านเราครับ แต่ว่าให้เสียงความไพเราะแล้วก็เสียงแน่นครับ สวัสดีครับ วันนี้โก้มอเตอร์นะครับจะมานำเสนอเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ Kawasaki Z เก้าร้อย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับอันนี้เป็นสีแดงโครงแดงเป็นตัว limited นะครับของ Z เก้าร้อย ครับ ลักษณะเด่นหรือจุดเด่นคันนี้นะครับหรือสภาพรถคันนี้นะครับเรามาพาผมพาดูเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์หมื่นกว่าโลนะครับ สีเดิมทั้งคันครับ ทั้งสี สีตัวถังสีทุกจุดนะครับ ไม่มีเก็บงานสีแม้สักชิ้นเดียวเลยนะครับ ไม่เคยล้มครับรับประกันส่วนท่อนะครับ ส่วนท่อเป็นท่อ เป็นท่อสแตนเลส เอ อาร์ นะครับงานบ้านเรานะครับ ตัวนี้บอกเลยไม่ใช่แท้ครับเป็นงานบ้านเราครับ แต่ว่าให้เสียงความไพเราะแล้วก็เสียงแน่นครับ ไม่แตกต่างกับของแท้เลยนะครับ แล้วก็วัสดุที่ทำก็คือเป็นท่อนี้ วัสดุที่ทำคือสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่นะครับ แบบดีนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยครับ แล้วก็มาด้วยท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นพับได้นะครับนะครับอ่าเป็นท้าย ท้ายสั้นพับได้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ กระจกปลายแฮนด์แล้วก็มาพร้อมด้วยตะแกรงหม้อน้ำนะครับอ่าตะแกรงหม้อน้ำแล้วก็ชิวหน้า ชิวหน้าไฟเลี้ยวหน้านะครับ ชิวหน้านี้เป็น อ่าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับอ่าเป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอน Kevlar นะครับ ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ อืมแล้วก็ยางนี่จะเป็น Rosso ทูนะครับคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วครับทั้งหน้าและหลังครับ หน้ารัดมาด้วยยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ด้านหลังก็คือ Rosso ทูนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าห้าสิบเจ็ด ยางนี้ยังใหม่นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ครับผม ส่วนมาดูตรงสีถังนะครับ สีถังนี้ ติด กันรอยมาให้ด้วยนะครับกันรอยหัวเข็มขัดนะครับ แล้วก็สีด้านข้างนี้นะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ส่วนฝาเครื่องทั้งสองข้างครับซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาเป็น ฝาเครื่องจานไฟและก็ข้างคลัตช์นะครับ ไม่มีรอย ว่าเป็นรอยล้มหรือว่าเป็นรอยสะกิดให้กวนใจเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกาดเครื่องนี่ครับของคาวาซากินะครับ ตรงรุ่นครับผม ด้านหลังก็มีมาตรงสวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มก็เป็นสวยๆเลยนะครับ เนียนๆนะครับ ครับผม ทั้งสองข้างครับสียังสวยอยู่นะครับ ไม่มีรอยใดๆนะครับ โซ่สเตอร์นี่ก็ยังเหลือใช้งานอีกเยอะนะครับ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นเดิมๆครับ จานดิสหน้านะครับ ไม่สึกนะครับ ไม่สึกนะครับ นะครับจานดิสหน้าไม่สึกนะครับ มามาพร้อมด้วยกันล้มล้อหน้านะครับ อ่ะครับทีนี้เราไปฟังเสียงท่อกันนะครับแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับว่าปกติหรือว่าเสียงท่อดังขนาดไหนนะครับ อ่ะเสียงเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเสียงเงียบปกตินะครับ เสียงเงียบปกตินะครับเสียงไม่มีอะไรดังที่ว่าจะดังให้กวนใจหรือว่าดังให้รำคาญใจนะครับ อ่ะนี่เสียงท่อนะครับผม อ่า ตัวนี้มันจะเสียงหวานอยู่นะครับ Z เก้าร้อย ครับกับท่อตัวนี้ครับเข้ากันมากครับ เสียงแน่นๆเลยนะครับอ่าท่อสแตนเลสงานไทยนะครับแต่ว่าเสียงไม่ต่างอะไรกับของแท้เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับอ่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเจ้า Z เก้าร้อย ปี สองพันสิบแปด อ่าตัว Limited ตัวนี้ไว้ให้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออ่าสวัสดีครับขอฝากไว้คลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะมารายงานให้ ลูกค้าดูอีกทีนะครับสวัสดีครับ